สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพบกับรีวิวรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ล่าสุดจาก MG กับ Maxus Mifa 9 ปี 2025 รถแวนไฟฟ้าขนาดใหญ่สีฟ้าที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายทั้งครอบครัวและผู้ใช้งานที่ชอบความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลย ดีไซน์ของ Maxus Mifa 9 นั้นดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวด้วยเส้นสายลู่ลมรอบคัน ไฟหน้าเลดที่บางเฉียบและมีเอกลักษณ์พร้อมไฟ DRL แบบแถบยาวเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับเก็บอัตโนมัติพร้อมไฟเลี้ยวในตัว เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานในเมือง ส่วนด้านท้ายรถมีดีไซน์เรียบง่ายแต่หรูหรา ไฟท้ายเลดต่อเนื่องกันเป็นเส้นเดียวทำให้รถดูทันสมัยมากขึ้น และยังมีสปอยเลอร์หลังเพื่อเพิ่มความสวยงามและประสิทธิภาพในการลู่ลม สำหรับขนาดตัวรถ Mifa 9 มีพื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง 7-9 ที่นั่งขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือก ระบบบานประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งทำให้การขึ้นลงสะดวกมาก โดยเฉพาะในพื้นที่แคบภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง พวงมาลัยหุ้มหนังแบบมัลติฟังก์ชัน หน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รวมระบบอินโฟเทนเมนต์และแผงควบคุมกลางที่เรียบง่ายแต่ทันสมัย เบาะนั่งปรับไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันความจำและระบบระบายอากาศ เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางไกล ในเรื่องสมรรถนะ Maxus Mifa 9 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุดถึงประมาณ 350 แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองทันใจทำให้การเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมงทำได้อย่างรวดเร็วและนุ่มนวลแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุสูงช่วยให้สามารถวิ่งได้ไกลถึง 500-550 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งรองรับการชาร์จเร็ว DC ที่สามารถชาร์จจาก 20% ถึง 80% ได้ในเวลาเพียง 35 นาทีระบบช่วงล่างอิสระทั้งหน้าและหลังช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้เจอถนนขรุขระ พร้อมระบบเบรก ABS EBD และระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพ ESC เพิ่มความมั่นใจในการขับ สำหรับฟีเจอร์ด้านความปลอดภัย MG Maxus Mifa 9 มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ทำให้ทุกการเดินทางสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น ส่วนราคาของ Maxus Mifa 9 ปี 2025 เริ่มต้นประมาณ 2.3 ล้านบาทขึ้นไปสำหรับรุ่นพื้นฐาน และรุ่นท็อปจะอยู่ราว 2.8 ล้านบาท ทั้งนี้ราคาขึ้นอยู่กับออปชันและอุปกรณ์เสริมที่เลือก การออกแบบภายนอกและภายในที่หรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะของมอเตอร์ไฟฟ้าที่แรงเต็มพลัง ทำให้ Mifa 9 เป็นรถแวนไฟฟ้าที่น่าสนใจสำหรับทั้งครอบครัวและผู้ที่ต้องการรถไฟฟ้าหรูหราขนาดใหญ่ โดยสรุป MG Maxus Mifa 9 ปี 2025 สีฟ้าเป็นรถแวนไฟฟ้าที่ตอบโจทย์เรื่องความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ทันสมัยทั้งยังมีสมรรถนะที่แรงและใช้งานได้ไกล เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถครอบครัวไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ครบทุกฟีเจอร์